จูอะตีจูจูให้ตายเป็นตัวสุดท้าย ไม่มีอะไร เพราะเรามีไอรีน อ้าวหุ่นยนต์ไม่ทันแล้วมั้งน่ะ ตีไอตัวนั่นน่ะ ไอตัวที่ชื่ออะไรอ่ะ ไอจูจูที่มันเป็นตำนานอ่ะ ให้มันให้มันตายตัวสุดท้ายอ่ะ ถ้ามันตายตัวสุดท้ายไม่ได้ก็คือ อย่างเงี้ยก็คือเราก็ไม่ผ่าน ใช่หรือเปล่า ใช่ ใช่หรือเปล่า จำไม่ผิดนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ แต่เท่าที่พอจำได้คือเราต้องตีไอจูจูอ่ะ ให้มันเป็นตัวสุดท้าย ใช่ไหมจูจูตัวที่เป็นอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ด้วย ตีตัวไหนก็ได้ชั้นสิบสี่ไม่มีอะไรเลย ชั้นสิบห้าชั้นสิบห้า เอเลน่านี่น่าจะเป็นแก๊งสาวสายฟ้านะ พวกเลนพวกอะไรใช่ปะ ใช่ไหม อ่ะ ใช่ ก็ตีเข้าไปเนี่ย เลนแดง ซัดเข้าไป เลนแดงเสร็จก็ไปตีไอ้ตัวนี้ นี่เรามีสัตว์เลี้ยงกลัวอะไร ไปหมดเลย อ๋อ มันไปยากชั้นสิบแปดต้องใช้ฮีโร่สมดุล เออของเฮเลน่านะ และชั้นสิบเก้าเป็นมังกร ถ้าจำไม่ผิดนะ ชั้นยี่สิบก็เป็นลูดี้ อืม อ๋อ ต้องมาปรับทีมใหม่เยอะเลย นะ อันนี้ก็คือมันจะออโต้ให้เราผ่านไปจนถึงชั้นสิบเจ็ดนี่เลย คุณจะใช้แผนอะไรก็ได้นะ ไม่มีอะไรเลยของเฮเลน่า เพราะว่าถ้าถามว่าคุณเอาของเก่ามาให้ผู้เล่นเกาหลีเล่นเนี่ย โดยส่วนมากผู้เล่นเกาหลีเล่นเนี่ย โดยส่วนมากมันออโต้ถึงชั้นยี่สิบได้อยู่แล้ว เพราะของเก่า คนเราเคยเล่นผ่านยังไงมันก็ต้องเล่นผ่าน ถูกปะ อืม ผมจำไม่ผิดนะ ชั้นสิบแปดเนี่ยใช้ฮีโร่สมดุลอย่างเดียว ตีไอตัวเมลิสาหายากก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีเท่านั้นน่ะ เขาวงกตรอบนี้นะครับ อืม เหมือนเอารางวัลมาแจก เอ้ยผมงงตรงว่าสัตว์เลี้ยงผมเนี่ยผมกดรับแล้วมันหายไปได้ยังไงตัวหนึ่ง ไอกิจกรรมเอ่อคานิวาอะไรที่แจกสัตว์เลี้ยง หายไปได้ยังไงแดงบวกเนี่ยชั้นสิบแปดถ้าผมจำไม่ผิดนะชั้นสิบแปดต้องใช้ฮีโร่สมดุล ใช่ไหมอ่าใช่ตีเมลิสาก่อน คุณจะตีตัวไหนก็ได้แล้วแต่แต่ยังไงก็คือต้องเป็นฮีโร่สมดุล นะ ซึ่งก็แน่นอนตัวแรกเราก็ต้องวางเตโอไว้ฮีโร่สมดุลใช่ไหม อ่ะไอตัวนี้เราก็วาง ใครก็ได้ฮีโร่สมดุลคุณจะใช้แฝดนรกก็ได้นะ ที่มันเป็นฮีโร่สมดุลน่ะ ผมจะใช้นี่อีวานชั่วร้ายอ่ะไปไหนล่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ อ่ะเนี่ย ผ่านหรือเปล่าไม่รู้อุปกรณ์ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นน่ะ ถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนมันผมว่ามันมันจะเสียเวลาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณเอาของเก่ามาให้เล่นเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย นะครับ อ่าเขาวงกตนะผู้เล่นเกาหลีโดยส่วนมากเนี่ยสามารถเอ้ยไม่ใช่ เราต้องใช้ฮีโร่สมดุล <laughs> ถ้าเราใช้ฮีโร่อันนี้เราเราอ่าเราไม่ผ่าน เขาจะเป็นอมตะ มันจะยากชั้นนี้อ่ะชั้นนี้ใช้ฮีโร่สมดุลใช่ไหมแล้วชั้นต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นมังกรตัวเดียวถูกปะเราตีเขาไม่ตาย เราก็คือหลบไปหลบมา ผมผมคิดว่าผมจำไม่ผิดหรอก นะเพราะผมเองอ่ะผมเล่นโดยการแปลเองแล้วก็เล่นเอง แทบทุกชั้น น้อยมากๆเลยที่แบบผมเล่นไม่ผ่านชั้นยี่สิบแล้วผมจะไปดูเทพเก่านะ ไม่ผิดหรอก คือเราต้องระวังระวัง skill อ่าที่พื้นที่ไอตัว ชื่ออะไรเด็กหรือชื่ออะไรเนี่ย มาด้วยนะฮะถ้าถามว่าเขาจัดการมาเนี่ยเราก็ต้องกดสัตว์เลี้ยงคอยป้องกันไว้ก็เท่านั้นเอง นะฮะชั้นสิบแปด ไม่มีอะไรเลยคือเกมมันบังคับให้คุณใช้ฮีโร่สมดุลคุณใช้แฝดนรกก็ได้ระยะทำการนะ ยี่สิบห้า สิบห้าเมตร ผมเดาไว้ไม่ผิดเลยฮะไอ เอ่อยอนฮียังไงคุณต้องรีเมค ออกมาเป็นสายไกลยังไงตีได้สิบเมตร ผมเห็น เออ เอาเราตายไปแล้วตัว ผมเห็นเทพเกาอวยเหลือเกิน คุณจะอวยยังไง ถ้าคุณไม่มีสัตว์เลี้ยงเทพเจ้า คุณไม่มี อ่า ตัวฮิวสองตัวช่วยอ่ะ เอ่อ ยอนฮีเทพเจ้าเนี่ย เหมือนเป็นตัว meta พี วี อี เลย เขาจะยืนอยู่ใน พี วี พี ถึง สิบห้า วิหรือเปล่า ผมก็เห็นหลายๆคนอวยเหลือเกิน เป็นไงฮะ ยังไงก็ต้องรีเมค ถูกปะล่ะ เพราะ skill เขาทำได้แค่ สิบ เมตร แถมคุณจะต้องเดินเข้าไปอีกอะ ถูกไหม ผมก็เลยไม่รู้นะ ตัวผมเองนะ เออ ผมอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับฮีโร่ พี วี พี นะ แต่ผมอ่าน skill ของยอนฮีตอนออกมาแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเป็นตัว meta พี วี พี แต่คนอื่นเขาอวยกันเยอะ เราก็ เราก็ต้านไม่ไหวนะ เราก็โอเค อวยก็ต้องอวยไปด้วย สุดท้ายก็ต้องรีเมคจริงๆ ทำออกมาได้ยังไง ฮีโร่สายไก่ตีได้แค่สิบเมตร ไอ้แฝดนรกมันยังยี่สิบห้ากับสิบห้านะ skill โหดมันเนี่ย เรียกไม่ถูกหรอก ชื่ออะไร บัตรัสเซลอะไรผมเรียกไม่ค่อยถูก แต่ผู้เล่นใหม่โดยส่วนมากจะเรียกถูกเป๊ะเลย ชั้นสิบเก้าเหรอครับ ชั้นสิบเก้าจะไม่ผิดก็แน่นอนฮะ คุณก็ต้องใส่พวกตัวฮิวพวกอะไรลงไปนะ ลงไปแบบเยอะๆเลยอ่ะ ถามว่าใส่ลงไปทำไมเยอะๆ ก็คือใส่ลงไปเพื่อแบบ ทำให้เราตายยากที่สุดอ่ะ เดี๋ยวผมลองจัดดูแล้วกันนะ อันนี้ตัวฮิวหมดเลยไหมเนี่ย อ่ะ ใช่ป่ะ อ่ะ ใช้แผน บล็อกสองแหละนะฮะ ง่ายที่สุด คือเขาเป็นอมตะรายบุคคล ชั้นสิบเก้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาเป็นอมตะรายบุคคลเลย เราตีเขาไม่ตาย ต้องให้มังกรนั่นแหละฮะ ตีเขา แต่ยังยังจำ อ่า loop skill วง skill ไม่ได้อยู่นะ อ่า อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ เพราะว่า อ่ะ เนี่ย ผมก็เล่นมาเลยอ่ะ อ๋อ เอาเตโอมาล็อกไวกว่า เอาไอ้เตโอมาล็อกเพื่อให้เขาอยู่ในไอ้นี่ เพื่อให้เขาอยู่ใน อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ในวงของไอ้เนี่ย skill ของมังกร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ก็ได้ เอาเตโอไว้เป็นตัวแรกเลย เพื่อมาล็อก มาล็อกพวกเนี้ย ให้มัน มันอยู่ในวง อ่า skill ของมังกรไง วะล่ะ อ่ะ แล้วมันก็จะตายอัตโนมัติ ไอตัวนี้ตายก่อนไม่ได้ด้วยนะ ไอตัวเรียกมังกรอ่ะ ถ้าไอตัวเรียกมังกรตายก่อนนะ เออมันไม่มีใครเรียกมังกรไง อ่ะ ถูกปะล่ะ เนี่ยต้องให้มันตายใน skill มังกรนะ เราตายไม่เป็นไร อ่ะ หมดผ่าน <laughs> ชั้นสิบเก้า เนี่ยมีอยู่เท่านี้ชั้นสิบเก้านะ เราไม่ต้องตีเขา นะฮะ ส่วนชั้นยี่สิบ อืม รูดี้ตัวเดียว เฮเลน่าเนี่ยนะ เขาวงกต เอ่อ บททดสอบของเฮเลน่าเนี่ยนะ อ่ะ ใช่ รูดี้ตัวเดียว ผมใช้แผนวิ่งไวตีไว เนี่ย ผมจัดให้ดูสดเลย <laughs> เดี๋ยวหาว่าอย่างงี้นะ ผมจัดให้ดูสดเลย นะ อ่า เล่นมาเนี่ย ผมจัดให้ดูสดเลย แล้วก็ผมใช้พีเน่ตัวเดียว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมใช้พีเน่ตัวเดียวเลย วิ่งกระจายเลย อ่า ที่เหลือก็คือใส่ตัวพวก damage อย่างเดียว เต็มที่ไม่เกินสองเกม ก็คือถ้าเกมแรกไม่ผ่านก็ซ้ำไปอีกเกมหนึ่ง อีกตัวผมใช้ใครเดี๋ยวก่อน คราวนั้นที่ผมเล่นผ่านผมใช้ใครนะ ใช้พี่คาย เออ <laughs> ผมขี้เกียจเปลี่ยนอุปกรณ์นะ เดี๋ยว เอ่อ ถามว่า เออ งูงี้นะ คือผมไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์นั่นแหละ ที่มันจะไม่ผ่านนั่นแหละ ใช้พี่คาย แล้วถ้าจะไม่ผิดก็คือใส่ประดับชุบให้เกือบทุกตัวเลย ทุกตัวเลยเน้นประดับชุบอย่างเดียวเลยอะ ถามว่าทำไมต้องใส่ประดับชุบอะโอกาสตายสูงมาก <laughs> โอกาสตายเนี่ยสูงถึงสูงมากที่สุดอะ ลองดูนะ อ่ะ อันนี้ก็ชุบอีก แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ อ่ะ แผนวิ่งไวตีไวนี่แหละ ชั้นยี่สิบอะนะ ตั้งอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ไม่รู้ละ ถ้าไม่ผ่านมันก็น่าจะประมาณ สองสาม เกมอะนะ อ้าว เมื่อกี้จัดไว้ที่ไหนอะ อ่ะ แผนเนี้ย คือชั้นยี่สิบเนี่ยผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องของเรื่องนะ ขออ่าระลึกหน่อยนะ อ่ะใช่ พีเน่ผมเอามาวิ่งอย่างเดียว คือต้องให้พวกนี้มันระเบิดก่อนนะ แล้วเราก็วิ่ง อ่ะ แล้วเราก็ตีเลย ตีเลย อ่ะ เดี๋ยวมันก็มาระเบิดอีกรอบหนึ่ง ผมใช้แผนวิ่งไวตีไวอ่ะ อ้าว ตายเลย มันไม่ทันเรียกเลยนะ <laughs> โอเค <laughs> ผมก็จบคลิปเท่านี้นะ เพราะผมดูแล้วมันไม่ มันไม่ยากนะ คือคุณเอาของเก่ามาให้เล่นเนี่ย มันไม่ยาก สุดท้ายเมื่อสักครู่นี้นะ ผมเปิด ไอ้เรียกอะไรนะ ไอ้ตัวที่มันมาจากไข่เป็ดอะนะฮะ อ่ะ ผมเปิดตัวที่มันมาจากไข่เป็ดเนี่ย ผมว่ามันจะเก่งไม่เก่งเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ อือ ไอ้นี่ทีเดียวมา จะเก่งไหมเนี่ย <laughs> ทีเดียวมาเนี่ยนะ มันจะเก่งหรือเปล่า ไปไหนล่ะ ไอ้พวกทีเดียวมาเนี่ยมันไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่หรอกมั้ง